ขณะที่คุณกำลังเดินไปตามริมฝั่งแม่น้ำไม่ไกลจากชายหาด คุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ดูน่าสงสัย ทันใดนั้น น้ำในแม่น้ำก็ไหลไปทางมหาสมุทรทันที คุณแปลกใจ แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่คุณมายืนงง มันคือสัญญาณบ่งบอกว่าสึนามิกำลังใกล้เข้ามา รีบไปหาที่สูงเร็วเข้า จำไว้เลยว่าการที่น้ำในแม่น้ำลำธารหรือห้วย เคลื่อนที่ออกห่างจากมหาสมุทรหรือทะเลนั้น บ่งบอกได้เช่นกันว่าคลื่นสึนามิกำลังจู่โจมพื้นที่บริเวณนั้น คลื่นยักษ์ที่ซัดติดต่อกันหลายครั้งก็เป็นสัญญาณว่าสึนามิกำลังใกล้เข้ามา ถ้าคุณเห็นคลื่นใต้น้ำขนาดใหญ่ผิดปกติเป็นระยะระยะ บางทีอาจถึงเวลาที่คุณต้องหนีขึ้นที่สูงแล้ว ถ้าคุณอยู่ที่ชายฝั่งแล้วเห็นน้ำทะเลลดลงอย่างฉับพลัน เหลือเพียงแค่ทรายบนชายหาด ให้คุณหนีอย่างเร็วที่สุด การที่น้ำทะเลไหลออกไปอย่างฉับพลัน อาจเป็นสัญญาณบอกว่าสึนามิกำลังใกล้เข้ามา ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับความเร็วในการหนีของคุณแล้ว หากคุณสังเกตเห็นระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น ในปริมาณที่แทบมองไม่เห็น นี่อาจเป็นสัญญาณของสึนามิได้เช่นกัน ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นถึง 40% โดยน้ำที่กำลังไหลมานั้นเป็นคลื่นลูกแรกของสึนามิ และลูกต่อไปที่ใหญ่กว่านั้นมาก จะมาถึงในอีกประมาณ 10 นาที ถ้าคุณสังเกตเห็นน้ำทะเลมีฟอง หมุนวน และมีรูปแบบประหลาดๆนั่นก็เป็นสัญญาณของสึนามิเช่นกัน ขณะที่คุณกำลังล่องเรืออยู่ อาจมีฝูงปลาฉลามว่ายวนอยู่รอบๆ จับตาดูพวกมันให้ดี ถ้าจู่ๆเหล่านักล่าเปลี่ยนใจลงไปในน้ำลึกโดยฉับพลัน และทิ้งคุณไว้คนเดียว นี่อาจหมายความว่าเฮอริเคนกำลังใกล้เข้ามา ให้กลับไปที่ชายฝั่งให้เร็วที่สุด และเตือนคนอื่นๆด้วย ถ้าคุณเห็นต้นไม้รูปทรงแปลกๆ ที่ดูเหมือนตัวอักษร J และโตบนพื้นที่ที่ชัน แสดงว่าพื้นใต้เท้าคุณอาจไม่มั่นคง อย่าเสี่ยงเดินแถวนั้นเลย เพราะอาจเกิดเหตุดินถล่มได้ ถ้าจู่ๆผมคุณตั้งตอนอยู่กลางแจ้ง พายุฝนฟ้าคะนองอาจกำลังใกล้เข้ามา ให้รีบเข้าไปในอาคารไม่เช่นนั้นคุณอาจโดนฟ้าผ่าได้ อีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงฟ้าผ่า คือรสชาติโลหะในปากคุณ ฝ่ามือคุณจะเริ่มชื้น และคุณจะรู้สึกเหมือนโดนเข็มทิ่มทั่วร่างกาย คุณมีเวลามากพอเพื่อหลบหนีไปในอาคาร หรืออย่างน้อยก็อยู่ให้ห่างจากสิ่งของสูงๆ การที่มีคลื่นสูงถึง 2 เมตรอยู่บ่อยๆ หมายความว่าเฮอริเคนกำลังมา แต่จำไว้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ใน 3 วัน ก่อนเฮอริเคนจะมาถึง ยิ่งมันมาใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ คลื่นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดมันอาจมีความสูงถึง 4.5 เมตรเลยล่ะ หากฝนตกหนักอยู่ และคุณได้ยินเสียงคำรามจากที่ไกลๆ มันอาจเป็นเสียงน้ำท่วมฉับพลัน ที่กำลังเคลื่อนที่มาทางคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นให้คุณรีบย้ายออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด เพราะโดยส่วนใหญ่น้ำท่วมฉับพลันนั้นรุนแรงมาก ผึ้งสามารถทำนายพายุฝนตกหนักได้ แมลงเหล่านี้จะเริ่มทำงานหนักขึ้นในวันก่อนฝนตก ระวังให้ดีถ้าคุณเห็นเมฆทรงกลวย เพราะพวกมันสื่อถึงพายุที่รุนแรง แต่ถ้าเมฆชนิดนี้เริ่มหมุนไปรอบๆ ให้ออกมาจากที่ตรงนั้น และหาที่หลบภัยทันที เพราะมันกำลังเปลี่ยนเป็นทอร์นาโดยังไงล่ะ แต่ในแง่ดีนั้นมีแค่เมฆทรงกลวยในอุณหภูมิอบอุ่น ที่คุณจำเป็นต้องกังวล ส่วนเมฆที่อยู่ในอากาศเย็นก็ไม่มีพิษภัย แมลงบางชนิดรู้สึกถึงพายุที่ใกล้เข้ามาได้ พวกมันเตรียมความพร้อมสำหรับภัยธรรมชาติ โดยหยุดความเคลื่อนไหวทุกอย่าง ถ้าคุณสังเกตเห็นแมลงรอบๆตัวดูเหมือนง่วงนอน ให้รีบหาที่หลบภัยซะ ถ้าคุณเลี้ยงปลาดุกในตู้ปลาให้ลองสังเกตพฤติกรรมมัน เพราะนักวิทยาศาสตร์สังเกตได้ว่าพวกมันมีปฏิกิริยาต่อแรงสั่นสะเทือนของโลก และจะอยู่ไม่เป็นสุขเมื่อแรงสั่นสะเทือนแรงขึ้น ถ้าคุณต้องเดินผ่านแม่น้ำหรือทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง อย่าเข้าใกล้น้ำแข็งสีเทา เพราะเฉดสีเทาหมายถึงน้ำแข็งตรงพื้นที่นั้นบางมาก ซึ่งคุณอาจตกลงไปในน้ำเย็นเยือกได้ในพริบตา เมฆที่อยู่บนหัวคุณตอนนี้ดูเป็นแถบแคบๆหรือเปล่า ให้ออกจากพื้นที่นั้นทันที หรือหาที่หลบภัย เมฆแบบนี้สื่อถึงสภาพอากาศที่รุนแรง โดยส่วนใหญ่มันหมายถึงพายุทอร์นาโดที่กำลังใกล้เข้ามา ถ้าคุณเห็นลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า แต่ไม่มีฝน มันอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามีทอร์นาโดอยู่ใกล้ๆ ถ้าคุณอยู่ที่ชายหาดและเห็นคลื่นเล็กๆ ทีๆ พร้อมขยะในมหาสมุทรและสาหร่าย ให้คุณรีบขึ้นจากน้ำทันที เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของคลื่นทะเลดูดที่สามารถดึงคุณออกไปไกลในมหาสมุทรได้ คลื่นสี่เหลี่ยมอาจฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่มันเกิดขึ้นได้จริงๆ โดยจะเกิดขึ้นเมื่อคลื่นมีรูปแบบต่างกัน2ชนิดมาชนกัน ปรากฏการณ์นี้ดูน่าตื่นตาเมื่อมองจากชายฝั่ง แต่อย่าคิดจะลงไปเล่นกับคลื่นแบบนี้เลยนะ เพราะในนั้นมีคลื่นไขว้ซึ่งแม้แต่นักว่ายน้ำมืออาชีพก็อาจถูกดึงลงไปในน้ำได้ง่ายๆ ถ้าคุณเห็นเมฆที่ดูเหมือนกำแพงอันงดงาม ซึ่งมีความยาวได้ถึง 8 กิโลเมตร นั่นคือสัญญาณที่คุณต้องทำอะไรแล้วล่ะ ในกรณีที่เบาที่สุดมันอาจเป็นเพียงพายุรุนแรง แต่ถ้ากำแพงเมฆเริ่มเคลื่อนที่เป็นวงกลม นั่นชัดเจนเลยว่าทอร์นาโดกำลังมา คุณสามารถวัดได้ว่าพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ใกล้แค่ไหน โดยการวัดช่วงเวลาระหว่างฟ้าแลบและเสียงฟ้าผ่า ซึ่ง 5 วินาทีเท่ากับ 1.6 กิโลเมตร ถ้าคุณเห็นสีเขียวที่ส่งกลิ่นเหม็น ปกคลุมทะเลสาบหรือพื้นผิวทะเลอยู่ ให้คุณอยู่ห่างจากน้ำไว้ มันอาจเป็นปรากฏการณ์สาหร่ายมีพิษสะพรั่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือไม่ ดังนั้นอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ถ้าท้องฟ้าเป็นสีเขียวและมีเสียงคำรามน่ากลัว ส่วนมากจะสื่อว่ามีพายุฝนฟ้าคะนอง ลูกเห็บตก หรือแม้แต่ทอร์นาโดอยู่ใกล้ๆ สีที่เป็นเอกลักษณ์นี้ปรากฏขึ้นเมื่อแสงสีเหลืองของพระอาทิตย์ ผสมกับแสงสีฟ้าที่มาจากเมฆพายุ เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ต้นไม้หักลงมาขณะที่คุณยืนอยู่ใต้ต้นไม้ให้ตรวจสอบที่โคนต้นไม้ถ้าคุณเห็นจุดขนาดใหญ่ที่ไม่มีเปลือกไม้หรือรูแสดงว่าไม้เริ่มอ่อนแอและผุพังแล้วซึ่งอาจทำให้ต้นไม้ล้มลงมาเมื่อเจอลมแรงกว่าปกติ ถ้าอากาศที่ด้านนอกเริ่มมีกลิ่นคล้ายคลอรีนพายุฝนฟ้าคะนองพร้อมฝนตกหนักกำลังใกล้เข้ามา กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นี้มาจากโอโซนที่ถูกสร้างขึ้นจากปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นระหว่างพายุฝนฟ้าคะนอง คางคกสามารถทำนายแผ่นดินไหวได้เมื่อพวกมันรู้สึกถึงแผ่นดินไหวรุนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นพวกมันจะออกจากรังและถึงขนาดหยุดหาคู่ในฤดูผสมพันธุ์เลยล่ะ ขณะกำลังเดินผ่านทุ่งหิมะในภูเขาให้ฟังเสียงที่มาจากเท้าคุณด้วยถ้าได้ยินเสียงกลวงๆให้ลองดูว่ามีรอยแตกอยู่รอบรอยเท้าของคุณหรือเปล่าถ้ามีนั่นมีโอกาสที่หิมะถล่มกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเข้าป่าให้สังเกตน้ำในแม่น้ำลำธารและห้วยถ้าระดับน้ำลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันอาจเป็นสัญญาณของดินถล่มได้และถ้าคุณเห็นน้ำกลายเป็นโคลนไม่ต้องหาสาเหตุเพิ่มแล้วให้รีบออกมาจากตรงนั้นทันที ถ้าคุณอาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีรอยแตกตามผนังในบ้านแต่ถ้าคุณเห็นว่ารอยแตกมันกว้างขึ้นหรือมีรอยแตกใหม่เกิดขึ้นนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยเพราะถ้าคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีหินปูนมากรอยแตกใหม่อาจหมายถึงหลุมลึกกำลังจะเกิดขึ้นตรงบ้านของคุณ ถ้าคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้ภูเขาไฟที่มีพลังพยายามตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแม้เพียงเล็กน้อยภูเขาไฟอาจใกล้ปะทุแล้วก็เป็นได้ หากจู่ๆคุณเห็นใบไม้มากมายร่วงลงมาจากต้นมันอาจมีพายุในไม่ช้าก่อนที่สภาพอากาศเลวร้ายจะมาถึงอากาศจะชื้นมากขึ้นซึ่งมันจะทำให้ใบไม้เฉาและร่วง ถ้าคุณได้ยินเสียงรถไฟกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและที่นั่นไม่มีรางรถไฟมันอาจเป็นทอร์นาโดที่กำลังใกล้เข้ามามันยังอาจมีเสียงคล้ายเสียงเครื่องบินที่กำลังบินขึ้น ซึ่งเสียงเหล่านี้มาจากอากาศที่หมุนอยู่ในใจกลางทอร์นาโดด้วยความเร็วสูง จำได้แล้วใช่ไหมเยี่ยมมาก เฮ้ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณและนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบแค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวาและอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส